ถ้าคุณหา ukulele ตัวเริ่มคุณภาพดีนะครับ ขอแนะนำ Pickapick ครับ Pickapick เป็นอูคูเลเล่สมัยใหม่ครับ ที่สร้างมา ให้เอื้อต่อการเล่นง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บงาน fret เนี่ยไม่ให้ปลายมันออกมาข้างนอกทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยไม่ต้องกลัว fret คมนะครับ action ต่ำกดคอร์ดได้ง่ายมากนะฮะลูกบิดเป็นลูกบิดที่ตั้งแล้วอยู่คุณภาพดี แล้วดูนี่ครับดีไซน์ sound hole เป็นแบบสมัยใหม่ขีดขีดแล้วก็มีอีกหนึ่ง sound hole ตรงนี้ให้เสียงมาถึงผู้เล่นด้วย เห็นหน้าตาแบบนี้มีเสียงดังนะครับ ไม่ได้เบานะครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีของแถมให้มาด้วย สายสะพายครับให้มาเลยนะครับ แล้วก็ยังจะมี pickguard ให้มาด้วย สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะติดไว้ตรงนี้ หรือไม่ติดก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นครับในแพ็คเขายังมีการ์ดให้มาด้วย เผื่อเราจะไปให้ใครเป็นของขวัญนะครับ พร้อม stickers ตามวาระโอกาสต่างๆ มี pick ที่เหมาะกับการเล่น ukulele นะครับ เป็น pick สักหลาดรูปหัวใจนะฮะให้มาด้วย มีหนังสือสอนเล่นครับ เล่มเล็กๆ แต่ครบด้วย สิ่งจำเป็นต่างๆ ในการเล่น ukulele นะครับ มีการกดคอร์ด มีเพลงนู่นนี่นั่น และเพื่อความสนุกสนานครับ มี stickers ให้มาด้วยครับ ไว้แปะบน ukulele หรือบน pickguard ก็ได้ ทั้งหมด ใส่อยู่ใน ถุงใบนี้นะครับ ก็ ukulele ก็เก็บอยู่ในถุงทะเลเก๋ไก๋สำหรับไซส์ soprano นะครับ ส่วนไซส์คอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะมาใน soft case ที่สวยงามครับ อันนี้คือ soprano ใส่แบบนี้นะครับ Pickapick ukulele สมัยใหม่ ราคา 2,200 ได้อะไรที่ ukulele ปกติน่าจะแพงกว่านี้นะครับ ถึงจะได้ แล้วการเล่น ukulele ของคุณจะเป็นการเล่นที่เพลิดเพลินสนุกสนานเมื่อคุณใช้ ukulele ดีๆ Pickapick Pick Your Ukulele ตอนนี้มีให้เลือก 3 สีครับ สี aqua สีชมพูและสีเหลือง